สวัสดีครับ ผมโอ๊ตภาสกรนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอโทษจากใจจริงกับคำพูดที่ได้พูดไปแล้วทำให้หลายๆคนรู้สึกไม่สบายใจ เสียใจ หรือว่าโกรธผม โดยเฉพาะแฟนคลับที่ติดตามมาตั้งแต่ตอนต้นจนถึงตอนนี้ครับ ผมยอมรับว่าคำพูดที่ผมพูดไปเป็นคำพูดที่ผิดจริงๆ แล้วก็ขอโทษสำหรับคำเปรียบเทียบที่ไม่เหมาะสม และทำให้การชื่นชอบในซีรีส์วายของใครหลายๆคนดูเหมือนเป็นเรื่องฉาบฉวย ผมไม่ได้มีความตั้งใจที่จะลดทอนคุณค่าของใคร หรือว่าอัตลักษณ์ทางเพศใดๆเลย ผมไม่เคยมีความคิดที่จะดูถูกหรือลดทอนเลยจริงๆครับ ขอโทษโบ๊ทที่เป็น partner ที่ดี แล้วทำให้ได้รับผลกระทบ แต่ก็ขอบคุณที่ยังให้กำลังใจและอยู่เคียงข้าง ขอโทษค่าย MFLOW ENTERTAINMENT ขอโทษหน่วยงานต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำครั้งนี้สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ ผมก็ยอมรับในการตัดสินใจของทุกฝ่าย ผมคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆสำหรับผม ในการที่จะได้ปรับปรุงตัวเอง เปลี่ยนตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทัศนคติ คำพูด การกระทำ ผมหวังว่าทุกคนจะยังให้โอกาสในการพิสูจน์ตัวเองของผมอีกครั้งหนึ่ง ยังไงก็ขอโทษจากใจจริงครับ